จากกรณีเมื่อวันที่ 1 กันยายน นายณัฐพงษ์พิทักษ์กร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลแสมสาร ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีคนนำรถแบ็คโฮเข้ามาขุดดิน บริเวณริมทะเลหมู่ที่ 1 ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จึงได้รุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยนายชูศักดิ์ นันทิทันธาดา ปลัดอาวุโสอำเภอสัตหีบ นายสุนทรพุ่มโพทอง กำนันตำบลแสมสาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบ และได้ทำการบันทึกตรวจสอบที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นคนงานได้นำรถแบ็คโฮและรถบรรทุกขึ้นจากทะเลออกไปจากพื้นที่ ก่อนได้นำหลักฐานวิดีโอพร้อมกับรูปถ่ายเข้าแจ้งความกับพันตำรวจโทกมลอัปการรัตน์รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.สัตหีบ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกันตรวจสอบต่อไป ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กันยายน นายชูศักดิ์ปลัดอาวุโสอำเภอสัตหีบพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2 เจ้าท่าพัทยา สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 9 ชลบุรี สภ.สัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ อำเภอสัตหีบ บูรณาการสนธิกำลังกันร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง บริเวณริมทะเลภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในพื้นที่หมู่ 1 ตำบลแสมสาร จากการตรวจสอบพบร่องรอยของการกระทำความผิดในการขุดทราย มีกองหินทำสำหรับรอดักทราย การทำถนนคอนกรีตลงทะเล และการเคลื่อนย้ายทรายจากทะเลมากองไว้บนที่ดินส่วนบุคคล และจะนำหินลงไปถมในทะเล โดยสำนักงานเจ้าท่าพัทยาจะดำเนินการตามกฎหมายของกรมเจ้าท่า ในกรณีปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าท่า เททิ้งหินดิน ทรายอันเป็นเหตุให้เกิดการตื้นเขินสกปรก และฝ่ายปกครองดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม กรณีเคลื่อนย้ายทรายจากที่สาธารณะมาไว้ในที่ส่วนบุคคล และสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2 จะได้ดำเนินการตรวจสอบแนวปะการังว่ามีผลกระทบและมีแนวปะการังเสียหายหรือไม่ หากตรวจพบกรณีพื้นที่ดังกล่าว มีการทำลายปะการัง จะได้รวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวน สภ.สัตหีบ เพื่อสืบสวนสอบสวนนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เบื้องต้นแต่ละหน่วยงานจะได้มีการตรวจสอบความผิดในบริเวณที่เกิดเหตุ ก่อนจะเข้าดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ ในส่วนที่หน่วยงานนั้นรับผิดชอบดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด เพื่อทำการออกหมายเรียกผู้กระทำความผิดมาสอบสวน และรับทราบข้อกล่าวหาต่อไป